โอ้
ลอยน้ำได้นะคะ
ลอยน้ำได้ด้วย
ต้องเอาน้ำมา
นี่ถ้าเป็นปกติโอ้ยเห็นเลข37เต็มๆเลยส่วนหงอน
เอา ใช่เพราะว่าเอาไปให้พระอาจารย์ที่ ท่านรู้เพื่อนก็เลยบอกว่าเป็นส่วนงอนของ และที่นี่ก็คือเป็นส่วนงอนของ องค์ดำค่ะ
เป็นหงอน หินก้อนนั้น
องค์ดำแสนสิริจันทรา
หินก้อนนั้นสีดำไหม
ก็เป็นสีออกน้ำตาลนิดนึงเดี๋ยวให้ดูค่ะ
อ๋อน้ำตาลนิดๆเอ้าเดี๋ยวเราจะได้ดูกันนะครับ
เดี๋ยวดูค่ะเดี๋ยวขอไห
เดี๋ยวคุณพี่ไหว้ก่อนคุณพี่
ว้ปู่ก่อนนะคะ
มาจากท่าพนมเนาะเอ้านะครับเราจะได้เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนอยากรู้จักนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น
ไม่เคยเปิดเผย
จะมาเปิดเผยช่องนี้เป็นช่องแรกเลยครับ
ที่นี่ ใช่
ที่นี้เป็นที่แรก
ใช่ค่ะ
นะครับถ้ายังไงก็
เพราะว่าแต่ก่อนได้มาตั้งแต่ ของแฟนได้มาตั้งแต่ อายุเพื่อนประมาณเท่าไหร่20 ปีก็คือมาอยู่กับเราประมาณที่นี่ประมาณ40 ปีแหละ และทีนี้ก็คือ
ชิ้นส่วนของพญานาคเนี่ยอยู่กับเรามา 40 ปีแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่
ตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่
เดาให้เดา
50 กว่าแล้วเนาะ
ใช่
เกือบ50นะประมาณนั้นอยู่กับคุณพี่มาอยู่กับแฟนคุณพี่มาก่อน40 ปีแรก นะครับอยู่ในกระเป๋านั้นนะครับเนาะ อยู่ในกระเป๋านี้นะครับกระเป๋านี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่หลายคนอยากเห็นนะครับเด้อใครนะครับไม่ได้รู้ก็จะได้รู้ ช่วงนี้เอ้า พี่สวัสดีครับ คุณแม่จาก ท่าพนมนะครับจะจุดธูปเสี่ยงทายให้เราด้วยเมื่อกี้คุณแม่ก็เห็นตรงที่เราชี้ให้ดูว่าเลข0
ไม่454
454เลยเนาะ เมื่อสักครู่นะ454เลยแต่เดี๋ยวเรารอธูปนะจะตรงกับเลขที่คุณแม่เขาเห็นตรงกุมารีไหม รอเลยครับเด้อ ไหนโชว์นิดนึงได้ไหม โชว์หน่อยครับ โอ้ยมันได้
เดี๋ยวค่ะดูทูปก่อน
ดูธูปก่อนดูธูปก่อนดูธูปก่อน
ไม่ได้มีนะแต่ว่า
ดูธูปก่อน
รู้สึกว่า เพื่อนก็อยากมาด้วย
ดูธูปโอ้ยโอ้ยก้อนมันเริ่มเลยนั่นเท่ากำปั้น
ใช่กำปั้น
ปักตรงไหนดีครับ ปักตรงนี้ก็ได้เนาะ
ปักใกล้ที่สุดค่ะ
นะปักใกล้ที่สุดเลยครับ
เอาไหนปักตรง
นั่นแหละเอาตรงนั้นแหละครับ
ปักนะ
ครับ
ปักข้างนอกก็ได้นะ
เอาตรงไหนก็ได้เอา
ปักตรงหญ้าก็ได้ตรงแมงลักก็ได้ลูก
นะกล้วยก็ได้ นั่นแหละ
กล้วยกล้วยหรือเปล่า
นะ
เอออันนั้นก็ได้ลูก
กระถาง เดี๋ยวเรามารอเลขธูป
นี่ค่ะ
นะมาดูครับมาดูครับสิ่งที่
นี่ค่ะ
โอ้
ลอยน้ำได้นะคะ
ลอยน้ำได้ด้วย
ต้องเอาน้ำมา
นี่ไง นี่ไงอ่าง
ไม่ต้องเยอะก่อน
ต้องอ่าง ถังได้ไหม
ค่ะ
อืมทางได้เออทาง
ถังได้เอา
น้ำสะอาดนะคะ
สะอาดครับน้ำที่เอามา นี่แหละ
ได้ไหมลูก โอเค
เอาไปลองดู
ไปได้ลูกไปได้
ครับ มา
เพราะว่ามาอยู่นานแล้วทีนี้ก็คือ พอดีไปให้พระอาจารย์ดูให้เพื่อนบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของพญานาค
หิน
เป็นหงอนเพื่อน
เป็นหงอน
ก็คือ เราไม่รู้เรื่องเลย
อืม
ทีนี้เพิ่นก็บอกว่าใช่
นี่ออกสื่อเลยนะ
ชัดๆอีกทีนะครับ
<laughs> บอกว่าใช่นะคะประมาณกำปั้นแล้วก็คือสามารถลอยน้ำได้ค่ะ
อืม
แต่ก่อนมีเขามาให้ดูแล้วเขาก็ถามโน่นนี่นั่นก็เลยบอกว่าแล้วมันได้อะไร
อืม
ก็มันเป็นสมบัติของก้อยก็ไม่อยากให้ใครดู
ครับ เอ้ามาลองพิสูจน์กันว่าจะลอยน้ำได้ไหมจริงไหม
ไม่แน่ใจนะ
ชิ้นนี้จะลอยน้ำได้จริงไหม สักครู่ไหม
ไม่ลอยแล้ว ลอยไหมแสดงว่าไม่ลอยแล้วเพราะว่าแต่ก่อน
ปกติจะลอยใช่ไหม
ปกติลอยค่ะ มันจะน้อยจนใหญ่ เห็นแต่น้อยจนใหญ่ก็คือ
อืม
เคยออกช่อง
ลอย
ตัวหนึ่งช่อง
ตอนนั้นก็คือประมาณ
อันโทรทัศน์มาสัมผัสเราช่องอย่าง
4-5 ช่อง
อืม
ทีนี้ก็คือ
ก็ฉันจะเป็นคน
อืมเคยออกทีวีช่องใหญ่มาแล้วนะ
อืม
ลอยไหมครับ
แต่ก่อนนะลอยค่ะเพราะว่า
ไม่ลอย
ไม่ลอย
เมื่อก่อนลอย
ลอย
ทีนี้ก็คือสงสัยเอาไว้ผิดที่
อืม
แต่ก่อนคือจะเอาไว้ตรงหิ้งพระแล้วทีนี้เพิ่นมาบอกว่า มันไม่ใช่ที่อยู่ของค่อย
อืม
ก็บอกว่าต้องเอาไว้ตรงที่มีน้ำมีขันแล้วก็คือต้องเอาเพิ่นไว้ตรงนั้น
อืม
เพราะว่าค่อยเนี่ยเป็นพญานาคค่อยไม่อยากอยู่ตรงนั้นค่อยร้อน
อืม อืม
เนี่ยก็เลยเอาลงมาไม่ต้องใส่ดอกไม้นะ
ครับ
ไม่ถึงว่าฉันพูดแล้ว
เข้าฝันบอกว่า
ใช่
ค่อยเป็นพญานาคอย่าไปอยู่กับพระไม่ได้ประมาณนั้น
ก็คือร้อนไงเราใส่หิ้งพระไว้ข้างบน
อืม
ทีนี้ก็คือหลังจากนั้นมาก็คือ ก็รู้แล้วว่าเพิ่นเป็นใครทีนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็น
อืม
ส่วนหนึ่งของ
อุบงดำแสน
องค์พญานาคองค์ดำแสนสิริจันทรา
โอ้เป็นส่วนงอนด้วย
ใช่
ส่วนงอนด้วยนะครับ
ไม่ก็ไม่มั่นใจว่าเออใช่หรือไม่
ปกติจะลอยแต่วันนี้ไม่ลอย
ใช่
อืม
เอ๊ะไม่อยากออกสื่อมั้งปู่นี่เนาะ
ไม่ค่ะพอดีเพื่อน
อืม
ไม่อยากให้โชว์ตรงที่ถ้าคนไหนไม่เชื่อก็คือ
ใช่
อืม
ไม่เชื่อก็คือไม่ได้เห็น
ไม่ให้เห็น
ไม่ได้เห็นปาฏิหาริย์ของแก
อยู่ในบ้านนะอยู่ในบ้านน่ะเอาน้ำมาใส่นี่โอ้ยลอย
ไม่เห็นให้ปาฏิหาริย์ถ้าเอาไป พระ ธาตุก็คือ
ลอยเลยเนาะ
ลอย
วางลงก็คือจะลอยขึ้นมาให้เห็น
วันหลังถ้าเอาลองทำดูแล้วก็ลอยแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ผมดูหน่อยเด้อ
เมื่อก่อนเคยมีลูก
นี่ลูกสาว
ทีวีลูกสาวคนเล็กค่ะอันนี้ป้า
อืม
เขามาขอถ่ายทำ
โอ้ มันก็ลอยใช่ไหม
ลอยค่ะ
ไม่น้ำมันเล็กน้ำมัน น้อยไปหรือเปล่า
เพราะว่าแต่ก่อนแฟนนะได้มาปุ๊บเพิ่งก็ เป็นเด็กเนาะวัยรุ่นเนาะก็เอาโยนลงไห ทีนี้ก็ลอยขึ้นมา
อืม ผมขอสัมผัสนิดนึงได้ไหมครับเอ้าวาสนาเลยครับโอ้ยเบา
เพื่อนบอกโอ๊ย ได้ค่ะ
เว้าเลย
เราเป็นก้อนหินที่
อืม
มันไม่ใช่ ก้อนหินทั่วไปนะครับนี่
เว้า
อือฮึ
จะออกเบาๆนะครับนี่
ใช่ค่ะ
จะเบามากเลยเนี่ยน้ำหนักไม่น่าจะเกิน
เพราะว่าเพื่อ นบอกว่า
ถ้าปกติถ้าเป็น
ก้อนหินขนาดนี้น่าจะหนักเพื่อน
จะเป็น 1 กิโลได้เนาะ
เป็นเข้าฝันทีนี้เพื่อนบอกว่า คอยนะ รวยมีเงินมีทองหลาย แฟนก็เลยบอกว่าเอ้าคือบ่เอาเงินทองให้บ่ข่อยย่านเจ้าหนีป๋าข่อยเพิ่นว่าเป็นผู้หญิงนะแต่ที่เพิ่นมาเข้าฝัน
อืม ครับ
โอเค
แปลกนะเนาะ นี่ครับแล้วเดี๋ยว
ไม่เพราะ
สันนิษฐานนะหินก้อนนี้ถ้าเป็น ถ้าเป็นปกติโอ้ยเห็นเลข37เต็มๆเลย
เอา
เอา เจ้าเห็นอีหลีตีนี่
อืม
อย่าตัวใด
ยายรู้
นี่ไง37 นี่สีขาวนี่
นี่ ขอยังเงินเป็นหาแปะงวดนะยายคนไม่ซื้อ
8
ทูบเราจุดเรื่อง
อ้าว
ตัวใด
ควันดูทูบด้วยนะลูก
อันไหนของน้องส้ม
นะครับ น้ำหนักโดยรวมนะปกติน่าจะถึงประมาณ1เกือบ1 กิโลแต่เนี่ยที่เราจับเนี่ยไม่น่าจะถึง ไม่น่าจะเกิน5 ขีด3 ขีด
เบาๆหนึ่งค่ะ
เบาจริงๆครับเบามากเลยเบามากขอบคุณมากครับโอ้วาสนาได้จับ
เพราะว่าตอนวันสัตนาคาก็คือเอาไปลอยตรงอ่างที่หน้าก็ยังขึ้นอยู่ค่ะ
ไปลอยอยู่ที่หน้าอันวัดพระธาตุพนมก็ลอยลับ
ลอยไม่ใช่
ลอยขึ้นมา
ต้องการเป็นเหมือนบ่อเหมือนอะไรใหญ่ๆมั้งเนาะ ถึงจะลอยเนาะ
ไม่รู้แล้ว สงสัยมัน
ตอนนั้นก็อะไรก็ขึ้นเหมือนกัน
สงสัยแบบว่าบ่อยากลอยที่แบบว่าบ่อยากโป้แบบ
ก็คือ
อืม
ว่าบ่อยากให้
ไม่ตรงนี้
คนเห็นหลายที่
โอ้คนเห็นเยอะไป
บอกแล้วว่าเพื่อนจะบอกให้ว่า
เอา ไปดูไป
ใช่ค่ะ
ดูเอาเด้อครับเด้อเห็นเลขอะไรก็อยู่ในก้อน
นะเพื่อนจะบอก
ไม่ใช่ก้อนหินนะครับนี่เป็นหงอน
ถ้าไปไหนประจำแม่ก็จะเอาเพื่อนไปด้วยบอกว่าจะไปบางทีไปทำบุญทำอะไรก็คือจะเอาเพื่อนไปด้วย
ครับ
เพื่อนบอกว่าเป็นพอดีไปพระอาจารย์องค์หนึ่งที่เพื่อนรู้เกี่ยวกับพญานาคน่าจะสื่อได้เพื่อนก็บอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของ
ถือได้
องค์พญานาคแต่เป็นงอนเพื่อนเด้อ
อืม
อยู่สกลนี่แหละค่ะเพื่อนบอกว่าใช่เพื่อนบอกว่าอย่าเอาไปไว้หิ้งพระเพื่อนสิจมว่าเพื่อนฮ้อนก็จริงๆตอนนั้นก็ไม่รู้เป็นยังไง
อยู่สกลเรานี่เนาะ อืม
เจ้าของนี่แหละบอกว่าเจ้าของเนี่ยสิฮ้อน ทีนี้ก็เอาลงมาใส่
อืม
พานทองอะนะ
ครับ
แล้วก็เอาใส่เพื่อนอาจจะชอบดอกมะลิ แต่บอกว่าบ่ต้องเอาน้ำหอมใส่เด้อเพราะว่าข่อยสิ
ครับ
บ่มัก แล้วก็คือ
อืม
ถ้าลอยได้ก็คือส่วนมากจะเป็นดอกมะลิค่ะ
ครับ
เอาดอกมะลิใส่ให้แกเพื่อนก็จะ
อืม
แต่ก็ถูกหวยตลอดค่ะ
ถูกหวยมาตลอดด้วย
ใช่ค่ะ ลูกสาวก็ได้ตลอดเพราะว่า
ได้ตลอดเนาะ
เมื่อกี้58ก็ได้
ได้อีก58ก็ถูก
เลขลาวอะไรก็ถูกตลอดก็คือพอดีติดตามอาจารย์นอตตี้มาตั้งนานแล้วแหละ
ถูกตลอดอืม ครับ
แกยังไม่มีโอกาสได้มาสักที
อืม
ทีนี้ก็เลยลูกสาวว่างพอดีหยุดงานทั้งสองคนก็เลยมาพาแม่ไปหน่อยเพราะว่าจะเอาอันนี้ไปให้เพื่อนเติมเต็มว่า ปู่องค์ดำจริงๆพอดีเมตมาสกลนี่แหละเขาก็เลยทักบอกว่า
อืม
ไม่ใช่ที่เพื่อนอยู่ต้องเอามาใส่ตรงที่มีน้ำ
อืมอืม
น่าจะตอนนั้นก็คือ
ลอย
เมตเอาใส่หิ้งพระ เอาลงมาน้ำทีก็ลอยขึ้นมาเลยใช่
ลอยขึ้นมาเลยอืมนี่ครับนี่ครับ
แต่ก่อนมันมีรูปถ่ายอยู่แต่ก่อน โทรทัศน์นี่ช่อง 7 ITV นู่นนี่นะเขามาถ่ายประมาณ5ช่อง
โอ้นี่นี่
เขาก็มาถ่ายเขาก็บอกว่าเป็นหินนู่นนี่นั่นเขาก็มาสัมภาษณ์เขาจะให้เราลางานมาตอบเขาคำถาม
อืม
แม่ก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่ธุระที่ต้องมาตอบพวกคุณแล้วมันได้อะไร
อืม
คุณจะเอาไปวิจัยทำไมไม่เป็นไรของฉันเชื่อก็เชื่อไปคุณไม่เชื่อคุณไม่ต้องมาถาม
ใช่ เออใช่อาน่ะจริงๆ
ถามแล้วก็นู่นนี่นั่น
ครับ
เยอะก็เลยบอกว่าไม่ว่างสำหรับคุณก็เลยบอกแค่นี้จบ
เออ อาเป็นความเชื่อของเราเนาะเป็นความเชื่อของเรา
ใช่ คุณไม่เชื่อก็แล้วไปคุณไม่ต้องมาถ่ายหรอกฉันไม่ได้ได้อะไรจากคุณ
ใช่ครับจริงๆจริงๆอ้าว
ก็ตอบไปอย่างนี้เลยก็จบ
นะครับก็ขอบคุณพี่นะครับเป็น
ค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนของ เศียร
เสียน
ของปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชเป็นส่วนหงอนเลยเนาะ
เพราะว่าเพื่อนเก็บมาจากได้ลุ่มแม่น้ำโขงของหนองคายเลยค่ะ
อืม
อันนี้น่ะ
มั่นใจ
ตั้งแต่สมัยเพื่อนเป็นเด็กนู่นแหละ
40ปีเนาะที่จะอันนั้นก็คือ40ปี
ใช่ 4-50 ปีแล้วแหละ
ครับ
เพราะว่าเพิ่งมาเปิดเผย ปีที่แล้วแล้วก็คือเอาออกมานี่แหละ ถ้าไปทำบุญที่ไหนก็คือที่มีองค์พญานาคแม่ก็จะเอาเพื่อนไปด้วยตลอด
อืม
แม่ก็จะได้ทำบุญตลอดให้เพื่อนก็บอกว่า เออ ให้อยู่เย็นเป็นสุขก็คือไม่ให้เดือดร้อนอะไรใครเพราะว่าอันนี้ก็คือ
ครับ
เรารู้จักว่าเพื่อนจะอยู่ตรงไหนไม่ใช่
ครับ
ว่าไปอยู่ตรงที่เพื่อนไม่ใช่เพื่อนก็จะทำให้เดือดร้อนเพื่อนบอกว่าอยู่ตรงน้ำมันเย็นๆใช่ก็เลยบอกว่า
เออ นั่นได้ แกก็เลยไปเข้าฝันเลยอืม
เอาลงมาจากหิ้งพระน่ะคอยฮ้อน
อืม ไปเข้าฝันบอกเลยใช่ไหมเอ้าไม่ดูรุ่นเล็กทูบเลยครับ
ใช่ก็เลย ฝัน
เลข
เดี๋ยวค่อยกลับมาดู เห็นเบิร์ดอะไรอย่าง เอ้ยเถอะ
โทษครับ อืมผ่ากลางเลย
สิดูก่อนเพราะว่า
อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามารุ้นกับเลขตัวนี้นะครับมันจะแตก
โอ้ยนี่ครับสวยมาก
ฝันเดี๋ยวแม่
เป็นเลขอะไรตัวสุดท้ายไปลุ้นกันครับ นะครับก็ เป็นเลขที่ตรงกับที่เราเห็นใน ชิ้นส่วนของพญานาคซึ่งเป็น ชิ้นส่วนที่คุณแม่บอกว่าเป็นชิ้นส่วนของงอนพญานาคนะครับแล้วตรงกับเลข